สวัสดีครับผมพ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับ กับเมนูต่างประเทศจังหน่อยครับมื้อนี้เมนูน้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาขนมจีนครับผมแม่นขนมไทยเด้มื้อนี้
สวัสดีครับ
เอ้ยน่ารักจังเลย <laughs> นี่เด้อครับทีมงานคืออยากกินเส้นครับมื้อนี้คือเป็นแต่ไผที่ค้ำตาสวดค้ำตาโปก็รอส้มครับแต่ผมสิเฮ็ดน้ำยาปลาทูดอกเฮ็ดเพราะย่อมแล้วให้บ่าวอาไปซื้อลูกชิ้นปลาอยู่ใส่เฮ็ดน้ำยาป่าครับผมจะสูตรบ่าวพันธุ์เองครับมื้อนี้ครับปลาทูอีกสองตัวพอเฮ็ดพอได้คิดฮอดนี่ครับส่วนผสมก็เลยมีกระชายหอมแดงพริกจักน้อยๆแล้วก็ไปต้มมันเลยนมตะต้มใส่น้ำปลาแดกครับอืมอืมอ่าพอแล้วครับเติมน้ำแล้วก็ต้มให้เครื่องมันเปื่อยแล้วก็จะมาตำอ้ายโอ้ใกล้จะเปื่อยแล้วครับผมปลาดิรอสักครู่ตักปลาทูออกก่อนนะแล้วปลาก็จะเปื่อยก่อนยาปลาทูก็ได้การอยู่เลยครับนี่เปื่อยแล้วตำรวมกันหมดเลยทีเดียวนะครับส่วนผสมสูตรนัวอยู่ในนี้เบิดแล้วครับผมลงหม้อเลยทีนี้ปลาสองตัวก็ได้หลายแต่ว่าสูตรเข้มข้นครับผม โอ้ ได้การนี่เว้ย ปลาสองตัวนึงก็เลย เยอะมาก ล้างโคกเล็กน้อย
คุณใส่ เออถึงตรงนี้เลยแต่
ในกระเป๋านั่นล่ะ
หลายอยู่ของไว้ไหนเนี่ย ยังไม่
เอาสิก็ได้ครับ เพิ่นต้องการเดียวก็จังไปหามาให้เพิ่นไหม
นี่ต้องการที่จะโง่ไปหาที่จะโง่ว่าข้ากระเร่บ้านบานนี่เดี๋ยวไปยิงวันนึงกันนึงสิบ่
ไป
ผู้น้อย แม่นออกหลายครับ
หาแม่ ไปแม่
บอกแล้วน้องแล้วกันนะ
โอ้เดือดแล้วครับผม ลูกโดดลงไปเลย ลูกชิ้นปลาครับบัดที่นี้
เนี่ย ยิบเจ้ายิบเจ้า
ลูกชิ้นปลาซุปถือว่าโอเคแล้วครับบัดที่นี้ ใส่ผักครับบัดที่นี้
เที่ยวอยู่งามครับ
โอ้ยมาหาแนว สั่วใส่
ใบเอาใบ ยูคาลิปตัสเนาะ งาม เห็นเกียงว่านเกียงโอ อะไรมาขายให้บนว่านลอยนึง
นี่นะครับสุกแล้วครับผม ทีเด็ดเลย หอมใส่ผักชีลงไปเลยไผ่ตูเล็กน้อยครับ เด็ด ครับผม
ก็รอไปทำงานเนี่ย
มื้อนี้ขนมจีนน้ำยาป่าครับผม น้ำป่าอยู่เฮียนนี่แหละวะไม่เป็นน้ำยาใส่ดอก ทำกินอยู่บ้าน
ผัก
จัดเลยครับจัดเลย เด้อ
ที่เขานะ
เด้อย่า
มาซีมเปิดสิเพชรเปิดขายได้ป่ะเนี่ย
แม่เลยคือปุ่นแม่
เปิดขายข้างทางเนี่ย
ได้ล่ะคือบ่ได้ยิน
บ่าวพันน้ำน้ำยาป่าบ้างเถอะ จัดเลยครับเน้นผักเน้นหยังใส่เลย ลูกโดดผมก็ใส่ให้เลี้ยวนิดหม้อ
อยู่
นี่ครับผัก ไอ้ตัวผมงามๆเนี่ย ผักแพรวโดยเฉพาะผักแพรวงามครับ โอ้หั่นอีกก็ได้ตัวน่ะ กะหล่ำ
เอ้ย ลงหลายๆโหลดผัก
อืม ตัดเลยเรียกออกก็ได้บักพริกกัน
จำเขานี่
จัดเลยครับ ละ ไปกินอยู่ อยู่น้ำตลาด ได้มาจากติ๋วนึงนี่ละแต่ว่าผักกับอันน้ำยานี่ที่นึง <laughs> อยากได้เส้นเนี่ยอยากได้ก็ได้อยากได้เส้นได้อยู่นี่ <laughs> อืม จัดเลย
รู้สึกว่าอยู่ฮ้อนฮ้อน
ตัด
อือ กินกินเบิดบ่นอคือตักลงมาหลายเนาะทีนี้
เว้ย บริหาร ให้เบิด
ไม่แม่
เออ
มาเด้อมาเด้อมาซิมให้แน่เนี่ย
เศร้าถ่ายรูปเลยบ่เอา
สิเปิดขายข้างทางนี่ไหม
โปรโมทโปรโมทนี่ เทียบอยู่บ้าง
บ่อยากอยู่ในกล้องเนาะ
อืม
ปลาคือบ่ไปกิน
อืม โอ้ลองกระดาษเปล่าอ่ะไอ้
อืมก็หน่อย
แซ่บ
ผักอันนี้คือบ่กินมันหลายคักแต่ผัก
หนึ่งปลาบ่ไปกินบ่หนึ่งปลาแซ่บ ไม่ใหญ่อันนี้
พอเปิดขายได้ปะ
เห็นบ่
ได้อยู่ว่าซั่นอือ
นี่อยากกินหนึ่งปลา
โอ้ มีหนึ่งปลาโอ้ได้การครับ
ใส่ล่ะข้าวปุ้นเอามา
เดี๋ยว จัดเลยพี่
เดี๋ยว อันนี้ที่เกียร์
เสียบเป็น ก็เขาก็เขาเป็นเขาก็เขาแล้วเสียบ
เขาเนี่ย เมื่อสู่เขานี่เขา
อ๋อเฮ็ดแนวใด
เอาเอาไว้
คุณเขาปุ้ยอีกว่าอยู่เนี่ย
ตักตักตักน้ำใส่เด้ออย่าเอาตอนเด้อ
เอาไว้คนเดียวเนาะ
โอ้ยเอาลวด
ตอนบ่อยากได้อยากกินแต่น้ำมันซื่อ
อืม
ลูกชิ้นบ่ต้องเอาใส่
อ๋อเขาจะเคยเห็นเลยว่าเซฟใส่
อืมใส่ซีมึงได้ไหม
กินเขาเขาปุ้นนี่ครับผม <laughs> แซ่บ แต่ว่าแซ่บคักตัวเนี่ย
อ่างบ่อที่เขาบ่
อืม
อืม
พอแล้วฮะ
อืม อืม
น่าอร่อยจัง
หน้าตานี่พลาดอยู่แล้ว
อร่อยมาก
ผมมักผักแพรวผมก็ ก็ใส่ผักแพรวลงไป
เจ้า
ใครชอบอะไรก็ใส่ไปเลย
คุยเนาะ เรื่องเขา
ไปอีกตูนะ
ทำเขา
ผักซี่ผมใส่เล็บลงในหม้อเบิดแล้วครับผักซี่
ก็บอกเรียกว่าเขากันอยู่
อยู่ไฮอยู่หน้าโออยู่ทง
เอากันเว้ย
อืม เขียว
เตรียมไปเลยดิ
โอ้ย บ่แน่นอนแล้วนี่
อันไหน
มัน
มันห่อน
บ่มัน
กล่อง
อืม
เพื่อนมาให้เดี๋ยวสีน้ำอยู่
สุดยอดมากเลยครับ ฝีมือเหมือนเดิม
ก็เหมือนครอบครัวเลย
เซฟ เบิ่งได้ครับเบิ่งเซฟเพิ่นกินข้าวแหน่ กินข้าวกับข้าวปุ้นเนาะเอ้า
เฮ้ย เสียก่อนแล้ว
ถึงมัน
อืม กิน
ว่าจะฆ่าเดี๋ยวทิ้ง
แต่ว่าสั้นว่าสิครับผมขอกินข้าวเมาๆหน่อยก็เด้อ ผักครบ พ่อ แน่นอนคือเก่าครับ
ยัง
อืม
กินไปแล้วแล้ว กินบัวไปได้เช้าเลย
เขาเป็นเน็ตด้วย เน็ต
จับของใส่ด้วย
ใส่ขวด
อืมเขาเรียกเรียกว่ามันแก่มาดอกมันมี
นี่แค่นั้นตาย
ของผมเบิร์ดแอร์แลดครับ หนึ่งปลา เนี่ยน้ำยา
ผมบนเบิดง่ายหรอกอิ่มเขาเหมือนกัน
ยังดิ สวยหนึ่งอยู่ด้วยนะแม่
ของกันเลย
บ่
ครับ
คือกินด้วยบ่กินมันเลย เลยจงอิ่มกันออก
มันอิ่มใบอีหลี
แต่ก็หิวไปเลยดิ
อืม เนี่ย ที่งานแบบเปิดขายอยู่ครับผม
แซ่บอยู่ด้วยจุ
ได้งานอยู่ไหมครับ
เปิดขายอยู่มือหนึงพี่
อืมมือที่สองมาเห็นลูกค้าเลย
เออ
อ่ะอยู่ดีไม่แห้งกับ เมนู น้ำยาขนมจีน
ลองมึงอี อิ่วกันนะ
ทานครับผมรายการ
มันมาบ่อยมาอีก
อืมเอา เราอากินเขาครับขอบปูนกันแล้ววะ
อืม
อืม
อืมอืม
ผ่านผ่านครับทุกเมนู
อ่ะ
รายการอยู่ดีไม่แห้งกันทุกคน
ครับผมครับ
เอ้ยน่ารักจังเลย
นี่จ้า
แซ่บครับ
ใส่บุอีก
เอาจัดเลย
สั่งกันนะ
อืม นี่แหละ พอดีแซ่บ อืม
เดี๋ยวบ่เบิด
<laughs>